สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่าน วันนี้ฝ่ายบริหารจัดการน้ำ ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา ขอนำเสนอรายการ สชปเจ็ดพบประชาชน เป็นรายการที่จะมารายงานสถานการณ์น้ำต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อุทกภัย หรือสถานการณ์ภัยแล้ง และสถานการณ์ฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่อยู่ในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ครับ สถานการณ์น้ำฝนในเขตสชปเจ็ด ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงเวลา เจ็ดนาฬิกา วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสถานีตรวจวัดมีฝนตกในพื้นที่เฉลี่ย ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด มิลลิเมตร ตามจังหวัดต่างๆ ดังนี้ จังหวัดอุบลราชธานี มี ยี่สิบห้า อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ แปด อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด ห้าสิบเก้าจุดหก มิลลิเมตร ที่อำเภอน้ำยืน จังหวัดยโสธร มี เก้า อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ ห้า อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด เจ็ดสิบสามจุดห้า มิลลิเมตร ที่อำเภอเลิงนกทา จังหวัดอำนาจเจริญ มี เจ็ด อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ สาม อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด สามสิบสามจุดแปด มิลลิเมตร ที่ จังหวัดมุกดาหาร มี เจ็ด อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ หก อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า มิลลิเมตร ที่อำเภอดงหลวง จังหวัดนครพนม มี สิบสอง อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ เก้า อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดศูนย์ มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองนครพนม สถานการณ์น้ำภาพรวม สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ประจำวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปริมาณน้ำฝนสะสมในเขต สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปัจจุบัน แปดร้อยสิบหกจุดแปด มิลลิเมตร แหล่งน้ำเก็บกักที่อยู่ในความรับผิดชอบรวม สามร้อยแปดสิบจุดเจ็ดศูนย์ ล้าน ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น หกสิบสี่จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ เขื่อนสิรินธรมีความจุปัจจุบัน หนึ่งพันห้าสิบจุดหกสอง ล้าน ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น ห้าสิบสามจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ อยู่ในการดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต สถานการณ์น้ำท่าในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด หนึ่ง แม่น้ำโขง มีระดับน้ำเพิ่มขึ้น สอง แม่น้ำชี มีระดับน้ำเพิ่มขึ้น สาม แม่น้ำมูล มีระดับน้ำเพิ่มขึ้น ในช่วงนี้ได้เข้าสู่หน้าฝนแล้ว ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่าน เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด สำหรับพี่น้องประชาชนท่านใดต้องการให้สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด หรือกรมชลประทานช่วยเหลือสามารถติดต่อที่กรมชลประทานใกล้บ้านท่าน หรือสายด่วนกรมชลประทาน หนึ่งสี่หกศูนย์ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา รายงาน